นะคะ ก็เรามาพูดถึงฮานอยวันที่ 5 วันที่ 4 แตกไปแล้วนะคะ ทั้งนอยทั้งลาว บอกเลยว่าสูตรของโอ๊ตตอนนี้เดินดีมากนะคะ สูตรยังไม่สะดุดนะคะ เล่นตามที่ให้เล่นตามที่รูด เล่นตามที่อยู่ในตารางเลขในตารางมีวินแค่ 5 ตัวคือบอกว่า เป็นเจ้าที่ให้ จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับใครที่ เลขวินอย่างเช่นว่าเมื่อวานโอ๊ตให้ รูด8นะคะ โอ๊ตให้รูด8โอ๊ตให้รูด8แล้วก็เลขในตารางก็จะมี5 6 7 8 9เล่นง่ายๆรูด8ก็คือ8คูณ19ประตูเลยวิธีเล่น สมมุติ100คูณ100เล่นไป แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะเล่นหลายตัวก็8 5 8 7 8 6 8 9มาหมดเลยค่ะ78แล้วก็76หรือถ้าจะสลับใส่กันหมดทุกตัวมันก็จะเยอะหน่อยแต่ถ้าสลับใส่กันทุกตัวคือมาหมดแต่ถ้าจะเอาง่ายๆก็78 58 98 68เล่นแบบนี้เมื่อวันนี้เรามาแบบนี้นะคะแต่เจาะของเราไม่โดนนะคะมา78แล้วให้68นะคะ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูสูตรของวันนี้กัน เรามาดูสูตรฮานอยวันที่ 5 กันเดี๋ยวโอ๊ตจะขอเวลาคำนวณแป๊บหนึ่งนะคะตามที่ได้คำนวณมานะคะอย่าลืมนะกด Subscribe ให้ด้วยจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปรู้สึกว่าคลิปนี้จะพูดเยอะหน่อยเพราะว่าดีใจมากเลยกับสมาชิกในกลุ่มที่ถูกหวยนะคะก็ วันที่ 5 เดือนกุมภาพันธ์ 2564 จำไว้นะคะฮานอยโอ๊ตให้รูด7 7คูณ19 ประตูอัดไว้เลยค่ะฮานอยปกติ มี 7 มี 4 สักครู่นะคะ 7 9 7 4 7 9 7 4 7 8 9 4 9 8 เพราะฉะนั้นก็จะมี 7 มี 4 มี 8 มี 9 6 เลขวินพรุ่งนี้จะมี 4 6 7 8 9 แค่ 5 ตัวเลขน้อยมากเลขวินน้อยมากแล้วก็โอ๊ตให้ไปที่รูด7เดี๋ยวโอ๊ตจะจับคู่ให้อีกทีนึงเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะคะว่ามีตัวไหนบ้างคือดีใจมากนะคะสมาชิกในกลุ่มแบบว่าทักมาบอกว่าขอบคุณมากๆคือถูกหวยกันไอ้เราก็แบบเราไม่ได้ซื้อเนาะแล้วก็เราก็เล่นไม่ได้ก็มีแต่คำนวณแนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มแล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube นี้นะคะก็เอาเป็นว่า จับคู่ให้ง่ายๆนะคะ74ค่ะ78 79 94 98โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าตัวที่โอ๊ตจับคู่ให้ทั้งหมดมีตัว นี่เลยนะคะ อย่าลืมแคปไว้นะคะสำหรับใครที่ดูอยู่